ตาม landing กดตุ่มนี้ ไปเลย ปุ้ง อย่าเบรกอย่าเบรก อย่าเบรก เอกเอกเอก
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเราอยู่บนแอร์โฮสเตส
ตะวันเราตื่นมาจากความฝันเราแกเป็นอะไรอ่ะ
เรากลายเป็นแอร์โฮสเตส
เฮ้ยตะวันตะวันเป็นชุดนักบินนะเรา
ไม่เป็นชุดแอร์โฮสเตส
เฮ้ยแสดงว่าความฝันเราเป็นจริงแล้วทุกคนแม่เป็นแอร์โฮสเตสตะวันเป็นอะไรคะ
ใช่ คุณนักบิน
เฮ้ยตอนนี้เราเฮ้ยสงสัยว่าเราจะได้เป็นแอร์โฮสเตสกับนักบินงั้นเราพาผู้โดยสารไปขึ้นเครื่องกันดีไหม
ไปเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ คาเฟ่ เจ็ดสี่เจ็ด เป็นคาเฟ่เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่แถวไหนนะคะลาดกระบังใช่ไหมคะ
บัง ใช่
แล้ววันนี้แม่ก็ได้เป็นแอร์โฮสเตสสมใจอย่างที่ฝันไว้ส่วนตะวันก็ได้เป็นนักบินเราพากันไปขึ้นเครื่องบินด้วยกันเลยค่ะ แต่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะตรงนี้เราต้องซื้อ
สิจะ
บัตรก่อนบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะจะเป็นเหมือน boarding pass สามารถนำบัตรนี้ไปแลกเครื่องดื่มข้างบนได้ค่ะ
แม่ แม่ฟังตา แม่มาฟังตาหน่อยครับ
คะ
ก็คือถ้าตอนมืดๆเขาน่าจะเปิดไฟสวยมากเลย
ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ไหมดูดูเนี่ยอันนี้ก็คือไฟที่เวลาที่จุด landing นะคะไปเลยค่ะตามกันขึ้นมาเลย นี่นะคะก็จะเป็นจุดซื้อตั๋วเมื่อกี้นะคะส่วนเราสองคนนะคะ
ไปกันเลย กันเลย
ก็จะพาผู้โดยสารขึ้นเครื่องไปด้วยกันค่ะ
ฝันมาตั้งนานแล้ว
ไป
สี่
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะ เฮ้ยมาดูตอนนี้นะคะเที่ยวบิน ตอนนี้นะคะ เราจะไปประเทศไหนกันดีคะ
ประเทศอันนี้กันไหม
ตรงนี้ก็เป็นตารางเช็คอินนะคะนักนักบินคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สายการบินมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่ายแต่เราจะไม่ตายเพียงลำพังใช่ไหมคะ ไปค่ะ let's go
ขึ้นตรงนี้กันเลย
ไป โห กี่ชั้นเนี่ยมันใหญ่มากเลยของเราสองคนแล้วนะคะ
ใช่
และแล้วเราสองคนก็มาอยู่หน้าห้องโดยสารของเราเรียบร้อยนะคะ
ใช่
โอเคไหมคะนักบินพร้อมแอร์โฮสเตสพร้อมพวกเราพร้อมทำงานลุย ไปเลยค่ะบรรยากาศเย็นสบายมาก บรรยากาศภายในเย็นสบายมากนะทุกคนอันนี้คือภายในห้องโดยสาร นักบินรอแม่ก่อนค่ะ
คุณแม่ ขึ้นกันไหม
ไปค่ะนักบินพร้อมที่จะขับเครื่องบินแล้วนะคะทุกคนลุย ไปค่ะ
อยากขี่นะ
อุ้ยตามขึ้นไปตันนะคะ
แม่แล้วมันจะบินไหมอ่ะ
มันไม่เรากำลังจะรายงานตัวค่ะ รายงานตัวค่ะนักบิน
ไม่รู้
นักบินชื่ออะไรครับ
นักบินชื่ออะไรคะ
ไม่รู้อะ
เอ้านักบินบอกว่านักบินชื่ออะไรมีประสบการณ์บินมากี่ปีคะ
ห้าสิบหมื่น
น่าจะไว้ใจด้วยนะคะมีประสบการณ์บินมาห้าสิบหมื่นปีรับรองนะคะเครื่องไม่ส่ายแน่นอนค่ะตอนนี้ ตอนนี้กัปตันของเราก็ได้เข้ามาสู่ห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วนะทุกคนไปค่ะที่นั่งกัปตันอยู่นี่ค่ะกัปตันกัปตัน ตอนนี้กัปตันกำลังสนใจอยู่ว่าคืออะไรกัปตันนั่งนี่ค่ะโอเคแอร์โฮสเตสจะขับด้วยแล้วนะคะทุกคน
แม่กลัวจัง
อ่ะกัปตันนั่ง
อุ้ยนี่นะทุกคนไปค่ะ เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วนะทุกคนเฮ้ยนี่มันเป็นบรรยากาศภายในห้องเครื่องนะทุกคนดูในในเบรกในเบรกอะทุกคนนะกัปตัน landing กดตุ่มนี้ ไปเลยปึ้ง อย่าเบรกอย่าเบรกอะไรเต็มไปหมดแล้วมีสามพันล้านตุ่มได้อะทุกคน
หนึ่งแสนพันล้านตุ่ม
หูดูสิอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยอะหมุนหมุนเอาไปดึง อุ้ยดูข้างหน้าดูข้างหน้านู่นนู่นเห็นเกาะสมุยไหมเห็นเกาะสมุยไหม
เห็น
นักบินเห็นไหมคะ
เห็น
อุ้ยหลบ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 หลุมอากาศหลุมอากาศ
เฮ้ยแต่ว่าไม่มีรถมีรถข้างหน้า
โอ้ยหุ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 ยโอ้ยเลี้ยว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 กัปตัน อุ้ยตุ่มอะไรขึ้น error error
ไหนอะ
กัปตันเครื่องเรากำลังมีปัญหาทำยังไงดีอะ
ตรงไหนเออเลย
นี่ไงเครื่องมันขึ้นหน้าปัดสายไปมาแล้วเราจะแก้ปัญหากันยังไงดี checklist checklist ทำอะไรน้ำมันจะหมดทำยังไงดีกัปตัน
สลับด้วยครับ
อะไรนะครับ
สลับตัว
สลัดตัวดีดตัวได้ด้วยเหรอเครื่องเนี้ย bye bye ตอนนี้เรากำลังจะไปถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วนะทุกคนขับก่อนนะ
สีเสียงมันโคมมินกำลังจะบินเลย
บินแล้วเนี่ยมานี่เรา เขาจะมาละ
เฮ้ยแต่ว่ามันมีอะไร มันมีอะไรอยู่ข้างหน้า
ไม่เห็นมีเลย
ไหนไม่มีจริงเหรอ
เฮ้ยพุ่งไม้ กดสัญญาณเรียกคนอื่น
อุ้ยโอเค
ตีเตอ
ตีตูช่วยด้วยตอนนี้เราจะอุปสรรคใหญ่นะทุกคน
มันต้องกดตรงนี้แม่ไม่ขับ กดเชิญเชิญมันต้องกดตรงนี้แม่
มี กดอะไรอ่ะ
กดตรงไหน
กดอะไรอ่ะ
เอาไปปล่อยมือก่อนแป๊บ
โอเคปีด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 บีบแต่เหรอลูกอุ้ยแล้วถ้าเรากดแล้วเครื่องมันขึ้นล่ะ
จริง
ตอนนี้เราพาผู้โดยสารใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะสัญญาณบอกเครื่องห้องเครื่องนะว่าให้เตรียมตัว ทุกคนเตรียมตัวนะคะตอนนี้เรากำลังจะถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วค่ะเรากำลังจะไปคาเฟ่ข้างล่างกันโอเคค่ะ และเรานะคะก็จะได้ boarding pass มาแบบนี้ซึ่งสามารถนำไปใช้แลกเครื่องดื่มได้เดี๋ยวเราไปแลกเครื่องดื่มกันดีกว่า กัปตันคะวันนี้นะคะก็ถึงเวลาเบรกของนักบินของเราแล้วนะคะเราจะเอา
He's so
เค้กนะคะไปเสิร์ฟนักบินกันค่ะฮานักบินคะตอนนี้นะคะได้ได้เวลาทานอาหารเบรกแล้วค่ะ
we pay แม่โหลด หล่อน
ไม่เป็นไรค่ะเก็บเข้ามาเลยค่ะนักบินค่ะ
น้องไป
<laughs> นักบินคะนั่งค่ะอ่าวันนี้เดี๋ยวแอร์โฮสเตสจะดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ
อะไร โฟ
นี่คือบลูเบอรี่ชีสพายนะคะทุกคน ซึ่ง boarding pass เมื่อตะกี้นี้เอาตอนนี้นะคะเขาเรียกไปเอาเครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวแอร์โฮสเตสมานะคะไปเอาเครื่องดื่มแป๊บหนึ่งค่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ
ขอแค่ไม่ใช่
น้ำดื่มของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็สามารถใช้ boarding pass แลกได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อหนึ่งแก้ว เป็นค่าค่าค่าที่เรา
แม่
เข้าชมมาพอดีตอนนี้นักบินของเราก็อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคค่ะ
แม่ ดู แม่สอนมาจากนี่
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพานักบินกินดีใจไหมคะ
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
น้องๆต่อ
นี่ไงคะให้เลือกมีชาเขียวกับชาเย็นเอาอะไรดีคะ
ใช่
เอาชาเย็นลองชิมก่อนนะคะวันนี้นักบินเป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์ก่อนตอนบินไปรู้สึกอะไรบ้างคะ
รู้สึกใจจะเหวว
อุ้ยใจจะหวิวเพราะอะไรอะคะ
หัวเครื่องบินมันดิ
โอ้ยกลัวเครื่องบินตกนะคะแล้วเป็นยังไงนี่ลูกอะไรรู้หรือเปล่าคะ
บุรีนี่
บลูเบอร์รี่นะคะตอนนี้นักบินกำลังกินบลูเบอร์รี่เรียบร้อยรีวิวค่ะอร่อยไหมคะ
อ้าว
<laughs> ตามสีหน้านะคะเอาอะไรนะคะนักบินชาไทยคืนนี้นักบินจะไม่หลับไม่นอนนะคะเพราะว่ากินคาเฟอีนนะคะ และแอร์ให้ชิมสองอย่างเลยนะคะให้ชิมสองอย่างเลยเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยใช่ไหมคะหลับไปเรียบร้อยนะคะหลังจากขับเครื่องบินมายาวนานนะคะตอนนี้ก็นักบินก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะ
ไม่สวยอ่ะ
ค่ะแล้วก็จะพามาดูท้ายเครื่องนะคะว่าเป็นยังไง
หมอไทย
นี่คือบริเวณท้ายเครื่องนะทุกคน ก็ จะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะคะ
แต่คุณแม่
ก็จะเห็นโครงสร้างอะไรต่างๆนานาดูข้างๆดูข้างๆตรงนี้เขาเขียนว่าอันตรายอย่าจับนะถ้าจับแล้วกดตดกดตุ่มผิดอะไรเดี๋ยวล่วงออกไปได้เลยนะคะทุกคนส่วนส่วนข้างในนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงบริเวณบาร์และตรงนี้นะคะเมื่อเราออกจากปีกเครื่องบินมานะคะเราก็จะมีโซนที่ให้ถ่ายรูปแบบนี้นะคะแชะแชะไปด้วยมาแล้วก็ตรงบริเวณนี้เราก็จะสวยมากเลยนะทุกคนเราสามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็เห็นเครื่องบินได้แบบนี้เลยนะคะเป็นมุมฮอตฮิตนั่นเอง โอเค